หัวข้อหลักของเราในวันนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากเอ่อนิด้าโพลนะครับเขาไปทำผลสำรวจออกมานะครับประมาณว่าคนอีสานเนี่ยชอบพรรคการเมืองไหนหรืออยากให้ใครเป็นนายกนะครับวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วกันว่าเออพรรคส้มกับภาคอีสานเนี่ยมันเป็นยังไงนะทำไมมันถึงสำคัญทำไมเราถึงต้องแบบใส่ใจความคิดเห็นของคนอีสานนะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้กันแล้วกันเนาะคือนิด้าโพลเนี่ยมันจะมีสองส่วนก็คือส่วนของความนิยมของตัวบุคคลกับความนิยมของพรรคนะครับเอาความนิยมพรรคก่อนคือผมอะไม่รู้เป็นไรนิด้าโพลไม่รู้เป็นอะไรคือชอบนำเสนอความนิยมส่วนบุคคลเนี่ยเด่นกว่าความนิยมของพรรคซึ่งส่วนตัวผมมาเห็นต่างผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือความนิยมพรรคนะครับแล้วรองลงมาก็คือความนิยมส่วนบุคคลเนาะดังนั้นผมขอพูดถึงความนิยมพรรคก่อนแล้วกันนะครับเอ่อแน่นอนนะพรรคการเมืองที่คนอีสานจะสนับสนุนในวันนี้นะครับอันดับหนึ่งพรรคส้มครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสองยังหาพรรคที่ชอบไม่ได้คือประมาณยี่สิบห้านะครับอันดับสามพรรคเพื่อไทยประมาณสิบเจ็ดส่วนอันดับสี่พรรคภูมิใจไทยประมาณสิบหกนะครับแล้วก็ประชาธิปัตย์ประมาณห้ารวมไทยสร้างชาติสามไทยสร้างไทยสองแล้วก็ลดหลั่นกันไปเนาะประมาณนี้นะครับถามว่ารู้สึกอย่างไรกับนิด้าโพลที่ออกมาแบบนี้ผมมองว่ายังต้องไปอีกไกล <laughs> คือถึงแม้ว่าคนอีสานจะชอบพรรคส้มเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยแต่ผมว่าด้วยอัตราส่วน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะผมว่า ไม่พอนะครับผมว่าต้องต้องไปต่อนะครับซึ่งเอ่อไอตัวเลข ยี่สิบสี่จุดหก ที่บอกว่าไม่เอาพรรคไหนเลยเนี่ยผมว่ามันมองได้สองมุมนะมองมุมที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่คือสวิงโหวตนะครับเป็นคนที่ยังไม่ตัดสินใจแต่มองในมุมที่สองก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งก็ได้เพราะอย่าลืมว่าการเลือกตั้งปีหกหกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนใช้สิทธิ์มันประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันมีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่ได้ไปเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไอ้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี้ยตัดทิ้งไปแล้วปัดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่อ่ะเอ่อผมไม่แน่ใจว่าพรรคส้มจะมีกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ สามสิบห้ามั้งครับอันนี้ผมเดานะซึ่งก็ไม่พออยู่ดีแต่ว่าเราเราตีต่างง่ายๆแล้วกันว่าเอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบยังไม่เอาพรรคไหนเลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายเนาะเพราะว่าถ้าเราไปตีต่างว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือคนที่ไม่มาเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหผมว่ามันคำนวณกันยากนะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเป้าหมายของพรรคอ่ะเพราะว่าพรรคบอกว่าอยากได้ ยี่สิบ ล้านเสียงใช่ไหมดังนั้นเนี่ยทุกภาคอ่ะเฉลี่ยมันควรจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงอ่าดังนั้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ายังต้องทำงานอีกเยอะนะครับยังต้องทำงานอีกเยอะเลยเพราะว่าเราอยากได้ ยี่สิบ ล้านเสียงไงอ่ะตามเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งเนาะทีนี้มาดูเรื่องของตัวบุคคลกันบ้างนะครับอันดับหนึ่งก็คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสองเป็นคุณอนุทินนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสามเป็นณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคส้มอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เนาะอันดับสี่ชัยเกษมครับ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับห้าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หกจุดหนึ่ง นี่หัวหน้าประชาธิปัตย์คนใหม่มาแรงนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคนชอบเขาก็มีอยู่แล้วต้อง หกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์ก็ยังอยู่ในโผอยู่นะครับแล้วก็ที่เหลือนี่คือแบบไม่รู้จักแล้วอ้าวมีพลเอกประยุทธ์ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณพีรพันธ์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่อเรื่องของความนิยมส่วนบุคคลผมว่า ไม่น่าไม่น่าส่งผลกับคะแนนเท่ากับความนิยมพรรคอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอ่ะสมมุติอะสมมุติว่าตัวบุคคลสมมุติสมมุติว่ามันมีใครสักคนหนึ่งที่ตัวบุคคลชอบคุณอนุทินแล้วก็ตัวพรรคในชอบพรรคส้มเขาจะเลือกพรรคไหนอ่ะเขาจะเลือกภูมิใจไทยหรือเขาจะเลือกพรรคส้มแต่ผมมีความรู้สึกว่าคนที่ชอบคุณอนุทินกับคนที่ชอบภูมิใจไทยน่าจะพอๆกันปะอ่ะคนที่ชอบอนุทินมีอยู่ประมาณยี่สิบใช่ไหมครับส่วนคนที่ชอบภูมิใจไทยมีอยู่สิบห้าแสดงว่ามันมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ชอบคุณอนุทินแต่ไม่ชอบภูมิใจไทยเอาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เขาจะไปเลือกใครอ่ะซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะอยู่ในหมวดยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ก็ได้นะแบบว่าเออชอบอนุทินนะแต่ไม่ชอบภูมิใจไทยอะไรอย่างงี้ป่ะเออนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เออในทางกลับกันถ้าเรามาดูพรรคส้มคนชอบพรรคส้มมีอยู่ที่ยี่สิบหกส่วนคนที่ชอบเท้งมาอยู่สิบแปดแสดงว่ามีอยู่ประมาณถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ชอบพรรคส้มนะแต่ไม่ชอบหัวหน้าเท้งซึ่งผมเดาว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะก็น่าจะอยู่ในหมวดของคนที่ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ก็คือชอบพรรคแหละแต่ว่าแหมหัวหน้าเท้งนี่คือแบบขอคนอื่นได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าคนที่ชอบพรรคแต่ไม่ชอบหัวหน้าเท้งอ่ะถึงเวลาเขาก็น่าจะเลือกพรรคส้มอยู่ดีไหมเอออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็ใน Twitter เนี่ยตอนนี้ก็มีพูดกันหนาหูเลยว่าแบบเฮ้ยความนิยมของหัวหน้าเท้งน้อยจังเลยทำยังไงความนิยมหัวหน้าเท้งถึงจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมผมผมมีแผนในใจอยู่นะคือถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสพูดกับหัวหน้าเท้งอ่ะผมจะผมจะบอกเขาว่า คือตอนเนี้ยที่คนยังชอบหัวหน้าเท้งน้อยน้อยกว่าคนชอบพรรคอ่ะเพราะว่าหัวหน้าเท้งอ่ะดีเกินไปเว้ยเออผมมีความรู้สึกว่ามันมีคลิปคลิปนึงอ่ะที่ผมตัดเป็นคลิปสั้นแล้วลง TikTok อ่ะเป็นคลิปที่หัวหน้าเท้งเขาแบบพิมพ์มาด่าไอซ์เป็นพารากราฟอ่ะไอคลิปนั้นอ่ะคือแบบคนชอบมากเลยนะเพราะคนมีความรู้สึกว่าเราเราได้เห็นมิติหัวหน้าเท้งที่แบบไม่ได้นิ่มนวลอ่อนหวานขนาดนั้นอ่ะเออเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะโชว์อะไรแบบเนี้ยโชว์ความเข้มโชว์ความเอาจริงเอาจังตอนที่เขาทำงานหลังบ้านให้กับคนภายนอกเห็นได้อ่ะผมมีความรู้สึกว่าคะแนนของตัวบุคคลอ่ะน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะใครคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันเนาะเอาละประเด็นถัดมานะครับเอ่อทำไมภาคอีสานเนี่ยถึงเป็นภาคที่มีความสำคัญต่อพรรคส้มมากๆเลยนะครับจริงๆอ่ะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเป็นคลิปที่พูดเกี่ยวกับว่าเออหัวหน้าเท้งบอกวิธีชนะเลือกตั้งเนาะซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็เขาก็บอกใบ้มาแล้วแหละว่าเออสสเราอยากได้สสเขตเพิ่มประมาณร้อยคนแล้วเราจะไปหาเพิ่มจากไหนล่ะเออแน่นอนว่าสัดส่วนที่เราจะต้องไปเพิ่มให้มากที่สุดก็คือสัดส่วนของภาคอีสานนะครับเพราะว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีสสเขตเนี่ยเยอะที่สุดของประเทศไทยแล้วสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่เนี่ยเพราะว่าเขามีสสอีสานเยอะเนี่ยก็อย่างดูอย่างรูปทางซ้ายก็ได้ใช่ไหมครับสีแดงนี่คือแบบเยอะมากแล้วก็มีแบบสีน้ำเงินแจมๆหน่อยเนาะซึ่งมันก็เป็น สาเหตุในการบ่งบอกแหละว่าพรรคคุณจะแบบเป็นพรรคใหญ่หรือพรรคเล็กอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณจะครองใจคนอีสานได้มากหรือไม่ซึ่งตอนเนี้ยผมว่าพรรคส้มเนี่ยได้ไปแล้วกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกภาคเหนือผมว่าได้ไปแล้วแต่สาเหตุที่ได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเพราะว่าสสน้อยเกินนะครับแล้วก็สสภาคอีสานเนี่ยเรียกว่ายังแบบยังน้อยอยู่มากนะครับดูดิมีสีส้มแบบนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเนี่ยภาคอีสานเป็นภาคที่พรรคส้มเนี่ยจะต้องแย่งมาให้ได้มากที่สุดเนาะซึ่งแน่นอนว่าถามว่าจะไปแย่งจากไหนมันก็ต้องไปแย่งจากสีแดงนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใครๆก็รู้กันใช่ไหมว่าสีแดงนี่คือแบบ อยู่ในช่วงแบบขาลงอ่ะเออหัวหน้าพรรคก็เพิ่งจะมีนะครับเพิ่งเพิ่งมีก่อนผมมาถ่ายคลิปวันสองวันนะครับแล้วก็ เรื่องของคนที่ไหลออกเนี่ยก็แบบโหเยอะมากเลยครับแก๊งนั้นแก๊งนี้คือแบบลาออกจากพรรคเนาะมันทำให้พรรคเพื่อไทยช่วงนี้เนี่ยอ่อนแรงลงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในการเลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ยก็น่าจะเป็นสมรภูมิที่ภาคอีสานนี่แหละเพราะว่ามันแข่งกันสามเบอร์อ่ะเออแดงน้ำเงินส้มนะครับซัดกันแบบเป็นสามก๊กอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนภาคอื่นอ่ะภาคอย่างถ้าเป็นภาคกลางอะไรเงี้ยอ่ะอย่างภูมิใจไทยเนี่ยก็พูดชัดเจนว่าไม่สู้แล้วกรุงเทพถอยแล้วนะเพราะว่าสู้ไม่ไหวนะกรุงเทพไม่ใช่เอ่อสมรภูมิของสีน้ำเงินแน่นอนเนาะส่วนสีแดงก็คือแบบเหนื่อยแน่นอนอ่ะถ้าจะมาตีกันนะครับเอ่อถ้าเป็นภาคเหนืออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่โซนของ ภูมิใจไทยอยู่แล้วอ่าภาคเหนือก็จะเป็นแบบแดงส้มต้องแบบซัดกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีแบบของพรรคกล้าทำด้วยนะอ่าพะเยาอ่ะอืมก็มาดูกันนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่ พรรคส้มไม่ใช่ไม่ใช่โซนพรรคส้มแน่ๆนะครับเพราะว่าเอ่อดูจากโพลเนี่ยเอ่อเพราะว่าพรรคส้มต้องการแค่เก้าที่นั่งเท่านั้นเองครับซึ่งดูแล้วไม่ใช่โซนพรรคส้มแน่นอนนะครับครั้งที่แล้วก็ได้แค่ภูเก็ตเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ดังนั้นในแต่ละภาคเนี่ยสมรภูมิการสู้กันหาแย่งเสียงกันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะทีนี้คำถามถัดมาคือว่าเออความนิยมพรรคส้มที่อีสานณตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคำถามคือว่าพรรคส้มจะได้สสถึง สี่สิบห้า หรือไม่แน่นอนผมถ้าให้ผมพูดที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงนะครับเพราะว่าสสอีสานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีหนึ่งร้อยสามสิบสามเขตนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยสามสิบสามก็คือสามสิบสี่คนนะครับถ้าตีแบบตีโง่ๆนะตีแบบกลางๆเลยเนี่ยก็คือตอนเนี้ยพรรคส้มน่าจะได้สสอีสานแค่สามสิบสี่คนเท่านั้นคือมันไม่ถึงสี่สิบห้าไงซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะได้สี่สิบห้าคนเนี่ยก็ต้องได้รับความนิยมที่อีสานถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะได้สี่สิบห้าคนซึ่งเอ่อจริงๆแล้วมันไม่ได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่ามันก็จะมีแบบปัจจัยอื่นเข้ามาเช่นเรื่องของการอ่าแบ่งบัตรกาใช่ไหมถ้าเกิดว่าความนิยมคุณสามสิบสามจริงอ่ะแต่แต่ถ้าเกิดว่าคนกาเนี่ยแบ่งแบบบัตรแบ่งเขตไปที่พรรคอื่นแต่ว่าบัตรบัญชีรายชื่อมาที่พรรคส้มเนี่ยคือมันก็จะไม่ถึงสี่สิบห้านะแต่ว่าอันนี้เราตีแบบตีโง่ๆก็แล้วกันนะว่าเออ ถ้าเกิดว่าอยากได้สี่สิบห้าคนเนี่ยความนิยมคุณจะต้องได้สสประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าดูที่ความนิยมตอนนี้มีอยู่ยี่สิบหกแล้วซึ่งผมมีความรู้สึกว่า เอ่อไม่ไกลนะถ้าเกิดว่าผมแล้วผมมองว่าช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยความนิยมมันก็จะแบบพุ่งขึ้นสูงมากขึ้นไปอีกเพราะว่าคนจะสนใจการเมืองกันมากขึ้นนะครับทุกๆเวทีทุกช่องทางมันก็จะมีดีเบตมีออกข่าวนะครับเอ่อพอคนมันตื่นตัวเรื่องการเมืองมากขึ้นเนี่ยผมว่าความนิยมก็น่าจะเพิ่มขึ้นเองเผลอๆเนี่ยเพิ่มไปถึงแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้ก็มาดูกันก็แล้วกันว่าหน้างานจะเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือทำอย่างเต็มที่นั่นแหละอ่าทีนี้นะครับอ่าถามว่าณตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่แปดคนนะครับซึ่งเป็นสส พรรคส้มที่อีสานเนาะแปดตอนนี้อยากได้สี่สิบห้าถามว่าจะทำได้หรือไม่ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าเอ่อช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองนะเพราะว่ามันยังไม่เลือกตั้งเนาะถึงช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าคนที่บอกว่ายังหาพรรคที่เหมาะไม่ได้เนี่ยก็คงจะตัดสินใจอะไรได้มากขึ้นนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหน้างานจะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าโดยโดยสถิติแล้วว่าพรรคส้มจะมีแบบคะแนนพุ่งขึ้นมาในช่วงก่อนเลือกตั้งอยู่แล้วนะประมาณเดือนสองเดือนเนาะเอ่อดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงเลือกตั้งเนี่ยเบ่งความนิยมได้เพิ่มขึ้นมาในของอีสานนะทัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าก็น่าจะได้ตามเป้านะครับแน่นอนว่าเอ่อส่วนใหญ่ที่ได้มาเนี่ยก็คงจะได้มาจากพรรคเพื่อไทยเดิมนี่แหละเพราะว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้นี่คือแบบอยู่ในช่วงแบบเลือดไหลไม่หยุดน่ะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้หยุดหรือยังนะแต่ว่าก็มาดูกันก็แล้วกันว่าหน้างานจะเป็นอย่างไรเนาะทีนี้คำถามถัดมาที่น่าจะเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าพรรคส้มเนี่ยจะซื้อใจคนอีสานได้อย่างไรนะครับเพราะว่าโดย character ของพรรคส้มอ่ะมันไม่ใช่โซนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนจะเป็น character ของที่ถูกใจคนเมืองมากกว่าอ่าแบบคุณพิธาธนาธรอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณเท้งเนี่ยยิ่งแบบยิ่งมาสายคนเมืองเลยนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของค่านิยมของการเลือกตั้งเนี่ยคนที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลกับคนที่อีสานเนี่ยก็ต่างกันนะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะไปทางแบบว่าเน้นเน้นเลือกคนตาม connection ที่มีมากกว่าแต่ถ้ามันเป็นภาคกลางเนี่ยคือ connection มันไม่ได้มีผลอะไรมากนะเพราะว่ามันแบบมันอยู่เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่อ่ะเออแต่ถ้าเป็นที่ภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะอยู่กันเป็นชุมชนครับอยู่กันเป็นแบบเป็นแก๊งอ่ะถ้าเกิดว่าแก๊งไหนสนิทกับใครอะไรเงี้ยเขาก็จะได้คะแนนเสียงตรงนั้นไปซึ่งมันก็เป็นความต่างระหว่างภูมิภาคเนาะเอ่อดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะซื้อใจคนอีสานจริงๆเนี่ยผมว่าต้องเบ่งกันแบบทุกปัจจัยเลยนะครับปัจจัยแรกที่น่าจะมีผลอย่างมากเลยก็คือเรื่องของผู้สมัครนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้สมัครเป็นคนที่แบบไม่แข็งอ่ะเป็นคนที่ไม่เอาจริงไม่ทำงานหนักไม่ได้ลงพื้นที่มานานชาวบ้านไม่รู้จักเลยหน้าใหม่เลยใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยผมว่าการที่จะให้เขาเลือกเนี่ยผมว่ามันยากนะเพราะอย่างที่บอกไปเนาะคนอีสานเนี่ยเขาจะมีความแบบว่า อยู่กันเป็น community อ่ะเออมีแบบคนนึงรู้จักกันทั้งหมู่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนคนกรุงเทพนะอยู่คอนโดอยู่คอนโดเดียวกัน สองสาม ปีคือแบบไม่เคยคุยกันอะไรเงี้ยคือมันเอ่อบริบทมันต่างกันค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าได้ผู้สมัครที่แบบแข็งลงพื้นที่มานานชาวบ้านคุ้นเคยเนี่ยผมว่าดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของเครือข่ายก็ต้องเข้มแข็งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะบางที่เนี่ยคือไม่สามารถหาคนลงพื้นที่มานานได้คือไม่ได้หมายความว่าคนลงพื้นที่มานานแล้วมันจะต้องได้ส่งเสมอไปนะคือมันไอไอไอความคิดที่บอกว่ายิ่งลงพื้นที่นานยิ่งต้องส่งนี่คือความคิดที่ผิดมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหาคนที่ลงพื้นที่มานานได้เนี่ยเครือข่ายก็ต้องเข้มแข็งนะครับทีมจังหวัด คนที่เข้าไปดูแลชาวบ้านเวลาที่ยังไม่มีสสแถวนั้นน่ะผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะครับบางทีคือคนอาจจะไม่รู้จักคนลงอ่ะแต่ว่าเออพรรคพรรคมาหาบ่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ช่วยได้มันก็เป็นเครือข่ายมันก็เหมือนกับเออพรรคอื่นอ่ะใช่ป่ะที่แบบมีการเปลี่ยนตัวอบจแต่คนก็ยังเลือกเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะมันก็คือเครือข่ายเดิมนะครับดังนั้นผมว่าการสร้างเครือข่ายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เอ่อพรรคเนี่ยยืนอยู่ได้ในระยะยาวเนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ช่วยพรรคได้มากก็คือเรื่องของการไปเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งอบจหรือว่าเลือกตั้งเทศบาลอะไรเงี้ยเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันก็เป็นการหาเสียงอย่างหนึ่งถูกปะมันก็เป็นมีเป็นโอกาสในการสร้างเครือข่ายเออการเพราะว่าให้อยู่ดีๆถ้าไม่มีเลือกตั้งเนี่ยจะไปเข้าหาชาวบ้านเนี่ยมันเข้าหายากแต่พอมันมีช่วงเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลในการแบบเดินไปเคาะประตูบ้านนั้นบ้านนี้ไง เออแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าหลายที่ในภาคอีสานเนี่ยผมว่าพรรคส้มเนี่ยก็ได้ปักหมุดไปบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อุดรอุบลขอนแก่นมุกดาหารโคราชอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นที่ที่พรรคเนี่ยส่งคนเข้าไปท้าชิงอบจนะครับหรือไม่ก็แบบนายกเทศมนตรีอะไรเงี้ยซึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่ามันทำให้เครือข่ายของพรรคส้มเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าผู้สมัครสสเนี่ยเป็นคนที่แบบเคยลงสมัครมาแล้วอาจจะเคยลงอบจมาหรือว่าเคยเป็นแบบนายกเทศมนตรีมาอะไรเงี้ยเออผมว่ามันก็ทำให้เรียกว่าไงมันก็เสริมทั้งสองฝั่งเสริมทั้งเรื่องของเครือข่ายเสริมทั้งเรื่องของผู้สมัครนะครับเท่าที่คิดออกก็น่าจะประมาณนี้แต่ผมเชื่อว่ามันก็คงจะมีปัจจัยอื่นนะอาจจะหรือพรรคอาจจะต้องแบบไปสร้างสร้างเซเลบอีสานขึ้นมาแล้วแบบโอ้คนอีสานชอบคนนี้มากแล้วก็ให้คนนี้แบบไปหาเสียงที่โซนอีสานรัวๆอะไรเงี้ยคือแบบเซเลบอีสานนะเออซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่ามันมีก็ดีนะครับผมก็เห็นพรรคเขาก็พยายามทำอยู่นะอะไรนะโครงการอีสาน Ambassador อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถึงไหนแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนที่แบบอีสานชอบมากๆที่แบบว่ามันเป็นเป็นแบรนด์ของพรรคส้มได้เนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็ดีนะครับถัดมาขออนุญาตแวบมาเรื่องสวนดุสิตโพลนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เราเกริ่นมาจากเนด้าโพลใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันบังเอิญทุกครั้งเลยครับบังเอิญที่เวลาเนด้าโพลปล่อยโพลออกมาเนี่ยสวนดุสิตโพลเนี่ยต้อง ปล่อยโพลชนกับนิด้าโพลแบบทุกครั้งเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันบังเอิญหรืออย่างไรแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้บังเอิญหรอกถ้าถ้ามันจะแบบโพลชนโพลติดกันทุกครั้งขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันมีเหตุผลแหละซึ่งเหตุผลอะไรก็ไปถามเขาดูเองแล้วกันเนาะสิ่งที่ผมสนใจจากสวนดุสิตโพลที่งอกออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ่อคะแนนความนิยมพรรคนักการเมืองของพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งมีอยู่สามคนก็คือไอซ์รัชนกนะครับแล้วก็หัวหน้าเท้งแล้วก็รังสิมันต์โรมสิ่งที่ผมสนใจก็คือว่าความนิยมของไอซ์รัชนกเนี่ยคือแซงนะครับแซงหัวหน้าเท้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด เนาะส่วนคะแนนหัวหน้าเท้งอยู่ที่สามสิบสามแล้วก็รังสิมันต์โรมอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า เนาะเออซึ่งผมมองว่าการที่คุณรังสิมันต์โรมกับคุณไอซ์รัชนก มีคะแนนเด้งขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มาจากการที่เขาไปเล่นเรื่องสแกมเมอร์นั่นแหละเพราะว่าเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ในใจของใครหลายๆคนว่าแบบเออเมื่อไหร่จะเอาออกไปสักทีเมื่อไหร่จะจัดการสักทีอะไรเงี้ยพอมีการแบบเล่นเรื่องสแกมเมอร์อะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกว่ามันก็ถูกใจนะครับใครหลายๆคนเนาะส่วนหัวหน้าเท้งนะครับคะแนนลดลงมาเพราะว่าช่วงนี้นี่คือแบบเท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้คือเขาก็ไปแบบไปเมืองนอกอยู่ใช่ไหมไปอเมริกาไปทำภารกิจของเขานะครับมันก็เลยทำให้กระแสความนิยมเนี่ยก็ไปตกอยู่ที่ไอซ์รักชนกค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออคุณไอซ์เขาจะรู้สึกอย่างไรคือผมว่ามุมนึงอ่ะเขาก็คงจะดีใจที่ความนิยมเพิ่มแต่อีกมุมนึงอ่ะผมมองว่าเขาก็อยากให้ความนิยมของหัวหน้าเทงเพิ่มแหละซึ่งผมว่าใครๆก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็มาดูกันก็แล้วกันว่าเออช่วงเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมมองว่าเอออะไรที่มันดีก็ทำไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องไปคือความนิยมผมว่าเรื่องรองผมว่าการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศอ่ะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราควรจะโฟกัสโฟกัสกันมากกว่าไม่ใช่แบบว่าโอ้โหอันนี้ได้ความนิยมฉันทำอันนี้ไม่ได้ความนิยมฉันฉันไม่ทำอะไรเงี้ยโอ้โหอย่าไปทำตัวอย่างนี้เลยนะครับไม่งั้นปัญหามันก็ไม่ถูกแก้สักทีเนาะอ่ะสุดท้ายนะครับส่งท้ายสักนิดนึงเนาะเอ่ออย่างแรกเลยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอ่อการหาเสียงในภาคอีสานสำหรับพรรคส้มเนี่ยคือไม่ง่ายแน่นอนนะครับด้วย character ของพรรคส้มเนี่ยมันเป็นพรรคที่ก่อเกิดมาจากคนเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาถึงวันที่จะต้องหาเสียงกับคนอีสานเนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีวิธีมีการใช้คนมีการ หาวิธีในการเข้าถึงคนอีสานอ่ะคือยังไงมันก็ต้องลุยนะครับไม่สามารถที่จะเกี่ยงได้แน่นอนนะเพราะอย่างที่บอกไปเนาะว่าเอ่อสสที่ในภาคที่จะต้องเพิ่มให้ได้มากที่สุดคือภาคอีสานนะครับสี่สิบห้าคนที่ต้องหาเพิ่มมาให้ได้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเอ่อได้ประมาณนี้หรือว่าได้มากกว่านี้เนี่ยคือมันก็จะดีมากเลยเพราะว่าสสมันมีต้องหนึ่งร้อยสามสิบสามอ่ะอืมดังนั้นผมว่ายังไงก็ต้องลุยนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือว่าเรื่องของการซื้อเสียงนะครับแน่นอนว่ามีอยู่แล้วผมผมจะไม่ทำมาเป็นพูดว่าประเทศไทยไม่มีการซื้อเสียงเลยโอ้โหทุกคนไม่มีใครเคยได้เงินเลยไม่ใช่นะผมว่ามันมีอยู่แล้วแหละแล้วก็มีทุกครั้งด้วยของการเลือกตั้งนะครับ เอ่อแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นโจทย์หนึ่งที่ก็ต้องเอาชนะมาให้ได้นะครับบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของการซื้อบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการที่ คนยังไม่ไว้ใจเรานะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วกันนะจากการที่ เอ่อต้องการจะผลักดันเรื่องกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็เอ่อสนใจเรื่องของการเลือกตั้งอย่างโชคโชนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าซื้อเสียงเนี่ยมันเป็นปลายเหตุนะครับผมมีความรู้สึกว่าต้นเหตุจริงๆเนี่ยมันมาจากการที่ประชาชนเนี่ยโดนกดให้จนพอประชาชนโดนกดให้จนอ่ะก็คือแบบสภาพก็คือแบบว่าบางคนนะก็คือแบบไม่รู้พรุ่งนี้จะเอาที่ไหนกินอ่ะแล้วพอมีใครสักคนนึงมาเอาเงินมาให้เราพันหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบจังหวะนั้นน่ะผมว่ายังไงมันก็ต้องซาบซึ้งอ่ะถูกป่ะคือไม่มีทางหรอกที่แบบว่าการที่เราแบบเงินได้เงินวันละร้อยแบบเงินไม่พอใช้แล้วมีคนมาให้เงินแล้วเราจะไม่รู้สึกอะไรผมว่ามันไม่มีทางนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่พรรคส้มเนี่ยต้องเอาชนะให้ได้เนาะเอ่อแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ค่อนข้างจะมีลางสังหรณ์ว่าช่วงเลือกตั้งใหญ่เนี่ยกกตเนี่ยอาจจะมีกลเม็ดอาจจะทำอะไรแปลกๆซึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าว่าเขาทำทำไมแต่ว่ามันอาจจะมีกลเม็ดบางอย่างที่ทำออกมาแล้วเนี่ยคนเลือกตั้งน้อยหรือไม่นะครับอันนี้ไม่ทราบนะอย่างอย่างที่เราเห็นกันในช่วงเอ่อเลือกตั้งอบจเนี่ยก็คือเลือกตั้งวันเสาร์ครับซึ่งผมว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าการเลือกตั้งวันเสาร์เนี่ยมันทำให้คนใช้สิทธิ์น้อยกว่าปกติซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงใกล้เลือกตั้งใหญ่เนี่ยกกตจะมีมติแปลกๆอะไรออกมาหรือไม่นะครับอันนี้ก็ขอให้มันไม่มีแล้วกัน <laughs> ก็ขอให้ทุกอย่างมันแบบราบรื่นนะครับแต่ว่านี่คือการเมืองเนาะมันไม่มีทางที่มันจะราบรื่นทุกครั้งหรอกทุกครั้งมันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคเต็มไปด้วยขวากหนามนะเต็มไปด้วยการวางกติกาที่มันแปลกๆอย่างที่เราเห็นกันมาตลอดนั่นแหละก็มาดูกันกันแล้วกันเนาะซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และประเทศไทยให้เหมือนเดิมบ๊ายบาย